ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารรวมไปถึงข้อมูลฟุตบอลดีๆไปที่ Community Football at เอ็ม ที หนึ่งห้า ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างขุนพลสิงโตคำรามอังกฤษนะครับจะเจอกับลัตเวียเป็นเกมนัดที่สองของกลุ่ม K เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับอังกฤษเกมแรกครับก็เอาชนะแอลเบเนียมา สองศูนย์ วันนี้ก็จะได้เล่นในบ้านนะครับผมจะได้พิกฟอร์ด มาร์เกฮีน่าจะเป็น key man ในแนวรับนะครับตรงกลางก็มีจอร์แดนเฮเดสันแล้วก็ดีแคนไรท์ส่วนตัวรุกนะครับจูดเบลลิงแฮมแฮร์รี่เคนครับขณะที่ลัตเวียนะครับเกมที่ผ่านมาก็เอาชนะอดาร่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับยานิสอีคาวนิกวาดิสลาฟกุสคอฟสกี้นะครับน่าจะนำทัพเหมือนเดิมนะครับความน่าเป็นของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าอังกฤษค่อนข้างที่เหนือกว่านะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยแต่วันนี้อังกฤษต้องยิงทะลุถึงสี่ประตูดังนั้นมองแล้วไม่น่าจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้นะครับวันนี้สิงโตคำรามจะเข้าวินแต่ไปไม่ถึงเป้าหมายดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่ทางลัตเวียดีกว่าครับ